รถตู้หัวจรวดเครื่อง สอง แอล นะครับ สตาร์ท ติด แต่เดินเบาไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็มีเสียงเคก ปอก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 แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ตกนะครับ ยิ่งเร่งเครื่องเสียงยิ่งดังนะครับ มาดูกันนะครับ ประมาณนี้ครับผม มาดูว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็น่าจะเจอสาเหตุแล้วนะครับ สาเหตุก็คือเดี๋ยว น่าจะชาร์ปละลายนะครับ อาจจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะหมุนข้อเหวี่ยง อาจจะได้ยินเสียงครับ นะครับ สูบหนึ่งจะชัดเจนนะครับ สังเกตที่ประแจที่ผมหมุนด้วยนะครับ ว่ามันจะไม่ไปตามมือนะครับ อันนี้ลงละ สาม สามลูกข้างหลังมีการเคลื่อนไหวละ แต่ สูบหนึ่งยังนิ่งๆนะครับ ตอนนี้ผมจะหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตสูบหนึ่งนะครับ สูบหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ แล้วสังเกตสามตัวข้างหลัง ด้วยนะครับ สามตัวข้างหลังจะไป แต่สูบหนึ่งจะไม่ไปครับ ค่อยๆดู อ่ะ เห็นไหม สามสูบด้านหลังจะเริ่มขยับนิดนึงละ แต่สูบหนึ่งยังนิ่งนะครับ อีกทีนะครับ อ่ะ มันจะคิดแก๊ปเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ สามสูบด้านหลัง อ่า บางทีผมก็ไม่ได้ดูกล้อง ดูสามสูบด้านหลังครับ มันจะ กึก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 นะครับ แต่สูบหนึ่งนิ่งนะครับ แสดงว่าการสูบ หรือนั่นแหละครับ น่าจะเป็นก้านสูบ น่าจะ ละลายไปแล้ว มีแก๊ปเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าจะ ยกเครื่องยังไงครับ ไม่มีเครนด้วย เราเป็นรถตู้ ใช้ลอกก็ไม่ได้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็เปิดท้องอ่างมาแล้ว สูบหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้น นี่ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ตัว ประกับการสูบ ชาร์ปละลายจริงๆด้วยนะครับ นี่สูบหนึ่ง อันนี้หน้าเครื่องนะครับอันนั้นหม้อน้ำหนึ่งสอง สามสี่นะครับ ลองขยับดูแล้วทั้งสี่ตัวแน่นดีนะครับ ละลายแค่สูบหนึ่งนะครับ แล้วลอง เป่ารูนี้ดูว่าน้ำมันไม่มาเลี้ยงตรงนี้หรือเปล่า หรืออะไรยังไงนะครับ ก็ เปลี่ยนคานี่ก็น่าจะได้นะครับ เดี๋ยว ต้องเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดตรงนี้ก่อน แล้วก็ตัวก้านสูบไม่รู้ว่าขัดคานี่หรือว่า จะเอาทะลุขึ้นด้านบนออกมาขัดข้างนอกนะครับ ถ้ามีปลอกรัดก็น่าจะใส่ได้ อันนี้ไม่มีปลอกรัด เดี๋ยวลองดูวิธีการดัดแปลงด้วยนะครับ ผมบ้านผมมันมันนอก ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับนี่ นี่คือชิ้นส่วนของชาร์ปก้านสูบที่มันเหลือแค่นี้นะครับ ให้เห็น อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือด้านล่าง ผมแงะออกมาจากตรงนี้นะครับ เผื่อใครมีอาการแบบนี้ก็ลอง อ่าไม่ต้องเปิดฝาสูบก็ได้นะครับ เพราะว่าเปิดฝาสูบมันน่าจะยุ่งยากกว่าเปิดท้องอ่างครับ เปิดท้องอ่างก็ แค่ขันน็อตฝักบัวสี่ตัวแล้วก็ น็อตรอบท้องอ่างแค่นี้ก็เปลี่ยนชาร์ปก้านได้แล้วนะครับสำหรับรถตู้ไฮเอส อ่ารถตู้หัวจรวดหลังคาเตี้ยนะครับ เครื่อง สอง แอล เครื่องไมตี้นะครับ อันเดียวกัน เราซื้อชาร์ปมาใหม่ เราขัดทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ชาร์ปเข้าไป ขันน็อต แค่นั้นนะครับผม ไม่ต้องยกเครื่องไม่ต้องอะไรเดี๋ยวลองดูมันจะหายหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สภาพที่ เราทำกันอยู่ ในป่านะครับ เรามาดูเสียงเครื่องหลังจากที่เปลี่ยนชาร์ปไปแค่สูบหนึ่งนะครับ คู่เดียว ชาร์ปก้านอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับเสียง มันน่าจะเงียบสุดได้เท่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเสียงไมตี้มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ เสียงเครื่องไมตี้ สอง แอล ประมาณนี้หรือเปล่าครับพี่น้อง มาดูตอนเร่งนะครับ ก็น่าจะ ใช้ได้นะครับวิธีนี้ เดี๋ยวถ้าเกิด อนาคตหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือกี่เดือนกี่ปีมันเกิดอะไรขึ้นผมก็จะลงคลิปที่มันเป็นปัญหาไว้ในคอมเมนต์คลิปคลิปนี้นะครับผมหรือ ประมาณนั้นครับผมก็เลื่อนลงไปดูคอมเมนต์ได้ ว่ามันอยู่ได้กี่อาทิตย์กี่เดือนอะไรเงี้ยครับ เคสนี้ก็คือสรุปอีกทีนะครับสรุปคร่าวๆก็ อ่าไม่ได้ยกเครื่องนะครับ ผมเปิดท้องอ่างแล้วก็ เปลี่ยนเฉพาะชาร์ปก้านอย่างเดียว ชาร์ปก้าน มันขายเป็นกล่องนะครับ ไซส์ที่เรา ใช้ก็คือ standard นะครับ มันจะมีมาครบทั้งสี่ก้านสี่สูบนะครับ เป็นก้านละสองตัว นี้เราใช้ไปแค่คู่เดียวนะครับ ก็จะเหลืออยู่สามคู่ เหลือสามสูบ เศษเศษชาร์ปที่มันละลายผมไม่ได้ เอาออกมาให้ดูนะ มันอยู่ใต้ท้องรถ ก็ลืมหยิบออกมาดูนะ ผมทิ้งไว้ใต้ท้องรถนู่นครับ มันจะเหลือแค่ เสี้ยวบางๆเนาะ น่าจะถ่ายให้ดูแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้นะ ก็ใช้กระดาษทราย เบอร์สี่ร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเบอร์สี่ร้อย จริงๆมัน สี่ร้อยก็ได้อยู่นะครับ อันนี้เบอร์ร้อยเจ็ดสิบแล้ว ว่าเบอร์สี่ร้อยนะครับ ก็ตัด ตัดให้มันอ่าประมาณนี้เนาะนะครับ ประมาณสักสามเซน หรือเอาเทียบกับร่อง ร่องชาร์ปนั่นแหละครับ ให้มันพอดีกัน แล้วก็ ใช้เชือกพันรอบหนึ่งแล้วก็ดึง ไปมาให้มันลื่นนะครับ แล้วก็ สวมชาร์ปเข้าไปขันน็อต แค่นั้นเลยนะครับ อ่าเคสนี้ผมเปิดฝาสูบก่อนนะครับ จริงๆไม่ต้องเปิดเปิดฝาสูบก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเสียงแบบในคลิปตอนแรกพี่ๆก็ อ่าขึ้นไม่แรงแล้วก็ เปิดอ่างได้เลย อ่าเพราะว่ามันเป็นการทำเป็นขั้นตอนที่ง่ายกว่าการมาเปิดฝาสูบนะครับ การจะเปิดฝาสูบถอดเยอะมากนะครับ ถอดพวก สายพานราวลิ้น พวกฝาครอบวาล์วพวกน็อต ฝาสูบนี่ครับ ต้องขันเยอะหลายตัวแล้วก็มีสเปคแน่น แป๊บหัวชงหัวฉีด อ่าพวกเขาไอเสียเขาไอดีอย่างเงี้ยครับ เปิดท้องอ่างก็ทำได้เลยเหมือนกันครับ ลอง เช็คชาร์ปกันดูก่อนครับ ตัวของผมเครื่องนี้นะครับ เป็นซื้อมือสองมาซื้อมาตั้งแต่แรกมันก็ดังอย่างนั้นเป็นปกติแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะดังค่อยกว่านั้นครับ หลังๆมามันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจน จนไม่ไหวครับ จนรถไม่มีแรงเดินเบาไม่ได้ไม่มีแรงเลยนะครับ มันเป็นเฉพาะสูบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดชาร์ปละลายจะเกิดจากการน้ำมันเครื่องแห้งอ่ะ มันน่าจะเป็นทั้งสี่สูบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าน้ำมันไม่ไปเลี้ยงเฉพาะก้านนั้นหรือเปล่าผมเป่ารูน้ำมันก้านนั้นมันก็โอเคดีอยู่นะครับ มันไม่ได้ตันอะไร แล้วก็น้ำมันเครื่องผมเช็คอยู่ตลอดไม่มีขาดนะครับ เพราะรถมันเก่าผมเช็ค เช็คก้านดูตลอดนะ ทำไมมันเป็นแค่สูบหนึ่ง จริงๆมันก็ดังมาตั้งแต่แรกผมก็คิดได้แค่คิดนะเขาคงไม่ใส่ลืมใส่ชาร์ปอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่า เราเห็นเศษเสี้ยวแค่ด้านเดียวครับ อีกด้านหนึ่งคือมันไม่มีเศษเลย ก็ไม่น่าจะลืมครับ ช่างที่ เปลี่ยนชาร์ปได้ก็น่าจะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เราลองเปลี่ยนไปก่อน ถ้ามันเกิดมันหายก็โอเค ก็ช่างมันครับ